สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาถึงในรอบที่สองของวันนี้กันอีกครั้งเลยครับกับในช่วงของตลาดซื้อขายฟุตบอลกับเบสลี่แฟมิลี่กับประจำวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายนเลยครับประเด็นข่าวสารเลขคนนี้ครับขอเป็นไทยลีกสองกันสักก่อนเลยครับถือว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจมากเลยครับจะสร้างความฮือฮากันอีกครั้งในศึกไทยลีกสองเลยครับประเด็นนี้ครับผมต้องเอ่ยนำกันก่อนเลยครับว่าเป็นประเด็นเกี่ยวกับข่าวของพี่มุ้ยเลยครับแต่ก็ต้องให้เครดิตของเว็บไซต์ของบอลไทยและก็เป็นเพจแรกเลยเลยครับที่ผมไปเห็นข่าวมาครับก็คือบอลไทยสแตนนั้นครับต้องให้เครดิตพวกเขากันด้วยเลยครับโดยประเด็นนี้ครับทางฝั่งของบอลไทยสแตนและเว็บไซต์ของบอลไทยนั้นครับก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวหรือตีข่าวใหญ่เลยครับว่ามีรายงานเลยครับทางฝั่งของนาคามรกตหรือเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นั้นครับได้เปิดโต๊ะเจรจากับพี่มุ้ยนี่เลยครับธีรศิลป์ แดงดากองหน้าของทีมชาติไทยครับเพื่อที่จะดึงตัวเข้าไปร่วมทีมเลยครับโดยทางฝั่งของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นั้นครับทีมในศึกไทยลีกสองเลยครับหลายคนคงน่าจะตกใจกันอยู่เลยครับว่าจะดึงไปได้หรือเปล่าครับแต่ทุกคนอย่าลืมครับว่าดีลของ เอ เค ไน หรืออดิศักดิ์ไกรษรก็เป็นมาแล้วเลยครับโดยทางฝั่งของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นั้นครับก็ได้ออกมาสนใจเลยเลยครับและก็เจรจาอย่างจริงจังเลยครับในการที่จะคว้าตัวพี่มุ้ยธีรศิลป์ แดงดากับกองหน้าของ บี จี เข้าไปช่วยสู้ศึกในไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของธีรศิลป์ แดงดานั้นครับก็กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดเลยครับหลังพร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจาข้อเสนอจากทุกทีมเลยครับหลังจากสิ้นสุดสัญญากับ บี จี ปทุมในศึกไทยลีกในประจำฤดูกาลปีที่ผ่านมาเลยครับและสำหรับธีรศิลป์ แดงดานั้นครับก็มีรายงานเปิดเผยเพิ่มเติมเลยครับว่าเจ้าตัวนั้นต้องการเพียงแค่โอกาสการลงเล่นเป็นตัวหลักเท่านั้นเลยครับหรืออย่างสม่ำเสมอและก็พร้อมเลยครับที่จะเปิดรับข้อเสนอจากทุกทีมครับส่วนค่าเหนื่อยครับไม่สำคัญครับขอเพียงแค่มีโอกาสลงเล่นแบบต่อเนื่องเท่านั้นแหละครับข่าวสารที่สองครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของ บี จี อีกครั้งเลยครับแต่เป็นอดีตนักเตะไปแล้วเลยครับเมื่อแบ็คขวาของเดอะเรบิทไม่ได้ไปต่อกับทีมครับในฤดูกาลหน้าพร้อมกับออกมาขอบคุณเลยครับช่วงประหาฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเลยครับว่าสันติภาพจันหนอมนั้นครับแบ็คขวาวัย ยี่สิบแปด ปีหรือเจ้าเก้งเลยครับได้ออกมาโพสต์ข้อความอำลา บี จี ปทุมปิดฉากเส้นทางการค้าแข่งในถิ่นของ บี จี Stadium อย่างเป็นทางการเลยครับและซึ่งสำหรับทางฝั่งของเจ้าเก้งหรือสันติภาพจันหง่อมนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัวและ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยครับโดยมีใจความเลยครับว่าถึงแฟนบอล บี จี พี ยู ทุกท่านถึงเวลากล่าวคำอำลานะครับผมขอขอบคุณสโมสร บี จี ที่ให้โอกาสสำหรับเด็กคนนี้ได้สัมผัสถึงบรรยากาศดีๆผมขอขอบคุณนายประวินพิรมภักดีพี่อำอาจารย์งวนอาจารย์ไก่พี่พลพี่โต้งที่มอบเห็นและมอบโอกาสสำหรับตัวผมผมขอขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชทุกท่านโค้ชเทกุอาจารย์งวนแอนโทนีอาซันพี่บอยพี่เบนซ์น้าอำมากอสพี่บอยกิติศักดิ์เดรี่พี่แชมป์พี่แอนฟิลพี่เขตและทีมงานของฟิซิโอ และทีมฟิตเนสหรือหมอนวดของทางด้านคิมแมนอนาลิซิสฝ่ายของเทคนิคอลและสุดท้ายครับขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับเป็นฤดูกาลที่สนุกมากมีทั้งสมหวังผิดหวังผมมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ที่นี่แต่มันคือวิถีฟุตบอลผมขอใช้โอกาสตรงนี้ในการบอกกล่าวลาแฟนบอล บี จี พี ยู ทุกท่านครับโดยสับทางฝั่งของสันติภาพจันง่อมนั้นครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะเลยครับชุดพา บี จี ปทุมคว้าแชมป์ไทยลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ พร้อมกับฝากผลงานไว้กับ บี จี พี ยู ครับตลอด ห้า ฤดูกาลหรือ ห้า ปีที่ผ่านมาจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม นัดทำไปได้ สอง ประตูกับอีก ยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ด้วยกันแหละครับประเด็นข่าวสารที่สามครับน้องชายมาค้าแข้งพี่ชายก็ต้องตามมาเลยครับเมื่อทางฝั่งของโมฮัมเหม็ด อิซ่าเลยครับทางฝั่งของอุทัยธานี เอฟซี นั้นครับเตรียมที่จะจ่อปิดดีลกับทางฝั่งของโมฮัมเหม็ด อิซ่ากองหน้าของทีมชาติซูดานวัย สามสิบ ปีเป็นพี่ชายแท้ๆของทางด้านอับโบอิซ่าที่เพิ่งจะ comeback กลับมาไทยลีกกับชลบุรี เอฟซี เลยครับ โดยทางฝั่งของโมฮัมเหม็ด อิซ่านั้นครับมีประสบการณ์เลยครับในการผ่านการค้าแข่งกับหลายทีมในลีกล่างของอังกฤษจนมาระเบิดฟอร์มเก่งกับสโมสรอย่างทางด้านเชลเทนแฮมทาวน์ในลีกทูของอังกฤษโดยการยิงไปถึง ยี่สิบสาม ประตูจนได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรก่อนจะได้รับโอกาสครับในการเล่นลีกของแชมเปี้ยนชิพและลีกวันอีกด้วยเลยครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของโมฮัมเหม็ด อิซ่านั้นครับได้ย้ายเข้าไปค้าแข้งในลีกของอิหร่านกับสโมสรอย่างทางด้านนาซาจีมาซาดารานเลยครับลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นัดและก็ได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพอุทัยธานี เอฟซี ในฤดูกาลหน้าเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นกันหน่อยครับเปิดตัวไม่หยุดไม่หย่อนเช่นเดียวกันเลยครับหลังจากที่ทางฝั่งของเอ็มราบานั้นครับหักออกใส่ทางฝั่งของจงอังพยองครับแต่ทางฝั่งของจงอังพยองก็ไม่รอช้าเลยเลยครับได้บลุกข้อตกลงในการคว้าตัวแนวรุกจอมพริ้วเลยครับชาวบราซิลจากการท่าเรือ เอฟซี เข้ามาช่วยล่าตาข่ายเช่นเดียวกันครับ โดยทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นนั้นครับล่าสุดได้เดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องเลยครับในการสู้ศึกไทยลีกสองในประจำฤดูกาลหน้าล่าสุดครับได้ปิดดีลคว้าตัวทางฝั่งของฟลิเป้ดาซิลวาอับมูรินเลยครับในลูกชาวบราซิลจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซีครับเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของฟลิเป้ อโมริมนั้นครับในรุกมากประสบการณ์มีจุดเด่นเรื่องของความเร็วการเลี้ยงกินตัวและจบสกอร์ที่เฉียบขาดครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวารวมถึงกองหน้าพร้อมกับได้ออกมาเปิดใจเลยครับถึงการย้ายเข้ามาร่วมทัพจงอางพยองโดยทางฝั่งของฟลิเป้นั้นครับก็ได้ออกมาบอกเลยครับว่าผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดเป้าหมายของผมชัดเจนครับนั่นก็คือการช่วยพาสโมสรกลับสู่ไทยลีกให้ได้ครั้งผมจะทุ่มเทเต็มร้อยในทุกนัดหวังว่าเรานั้นครับจะร่วมกันสร้างฤดูกาลที่น่าจดจำและทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จไปด้วยกันแหละครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของฟลิเป้ อโมริมนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งประสบการณ์อย่างโชคโชนลีกของบ้านเกิดบราซิลไม่ว่าจะเป็นสโมสรอย่างทางด้านแอตเลติโกโกนาเซ อเมริกา มิเนโลสโมสรอย่างโกยาสโมสรจากทางด้านฟูมิเดเซ่หรือแม้แต่สโมสรอย่างทางด้านกูดิติบาก่อนจะย้ายเข้ามาเล่นในต่างแดนครับเริ่มต้นตั้งแต่ในไทยลีกไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรี เอฟซีก่อนจะสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและฤดูกาลล่าสุดกับการท่าเรือ เอฟ ซี เลยครับจากนั้นครับเราไปต่อที่อีกหนึ่งทีมของศึกไทยลีกสองเลยครับอย่างทางฝั่งของบางกอก เอฟ ซี ครับแฟนบอลไม่ต้องรอช้ากันเลยเลยครับรอชมครบชุดกันเลยเลยครับเมื่อได้ประกาศแต่งตั้งโค้ชชาวไอร์แลนด์ครับคุมทัพพร้อมกับทีมงานสตาฟโค้ชลุยศึกไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของบางกอก เอฟ ซี นั้นครับทีมในศึกไทยลีกสองครับได้ทำการเปิดตัวทีมงานครับนำโดยทางฝั่งของคุณอเล็กปรินอมตะวิวัฒน์เลยครับรองประธานสโมสรหรือแม้ทางฝั่งของผู้ฝึกสอนคนใหม่เลยครับอย่างคอรัมเคอร์ติสเลยครับของกระทิงเผือกนั่นเองเลยครับและนอกจากนี้ครับก็ยังมีการเปิดตัวทางฝั่งของแคร็กโจเซฟวิงลิงตันเลยครับและทางฝั่งของมามาดูโฟฟานาผู้ช่วยหัวหน้าผู้ฝึกสอนรวมถึงทางฝั่งของคุณโรเบิร์ตมอลเลนเลยครับฟิตเนสโค้ชและทางฝั่งของโยฮันเนอร์เซนหัวหน้าผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูเข้ามาผนึกกำลังครับเตรียมที่จะสู้ศึกในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยซึ่งสำหรับไฮไลท์คนสำคัญครับก็คือทางฝั่งของคอรัมเคอร์ติสเลยครับหรือผู้สอนคนใหม่เลยครับผ่านการทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชที่สวายเลียงเลยครับทีมในลีกของกัมพูชาเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า และก็ได้เริ่มงานเป็นเฮดโค้ชครับที่สโมสรอย่างทางด้านวิสาขา เอฟ ซี ในปี สองพันสิบเก้า ครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะย้ายเข้ามาคุมทีมคายา เอฟ ซี ครับทีมในลีกของฟิลิปปินส์อีกทั้งครับยังผ่านการคุมเกมในระดับของทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก่อนจะย้ายมาอยู่กับบางกอก เอฟ ซี ครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เลยครับไปนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคครับและก็ถูกแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชในที่สุดเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ